ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากโหวตคลังแสงครบรอบ ห้า ปีด้วยละกันนะครับทุกคนใครรักปืนอะไรใครรักตัวละครไหนก็สามารถที่จะโหวตกันได้นะครับผมอย่างเช่นผมเนี่ยอยากให้ ดี แอล คิว สามสิบสาม แดงกลับมานะครับผมก็กดโหวตไปนะครับทุกคนก็อย่าลืมโหวตกันเยอะๆนะครับก็คือในอนาคตเนี่ยมีมาแน่นอนนะครับอย่างเช่น ดี แอล คิว เนี่ยถ้าสมมติว่าผลโหวตเนี่ยออกมาเยอะที่สุดนะครับเขาก็จะทำการกลับมาขายให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ซื้อกันนั่นเอง
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ผมจะมารีวิวคลังแสง fhj นั่นเองนะครับในระดับ Legendary เลยนะครับผมหรือว่าจะพูดให้ถูกต้องเนี่ยก็คือบ้องร็อกฮอนั่นเองนะครับทุกคนก็มี skin ในระดับ Legendary กับเขาสักทีนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับทุกคนผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยละกันนะครับคนละไลค์คนละแชร์คนละ Subscribe เนี่ยผมจะดีใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะเราไปดูในคลังแสงกันเลยดีกว่านะครับว่าในคลังแสงนี้เนี่ยของรางวัลต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนก็ไปรับชมกันเลยครับโดยในคลังแสงนี้นะครับจะมีชื่อว่า The Tower นั่นเองนะครับของรางวัลใหญ่สุดนะครับก็คือ fhj สิบแปด ในระดับ Legendary เลยนะครับซึ่งลักษณะรูปแบบหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับแต่อาจจะใช้ยากไปนิดนึงนะครับมาพร้อมกับตัวละครน้องเออร์แบนนะครับทุกคนบอกเลยว่าน้องเออร์แบนเนี่ยมาบ่อยมากเลยนะครับ skin ใหม่เนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ skin ก็ประมาณนี้นะครับอย่างต่อมานะครับก็จะเป็น jetpack นะครับเอาไว้ใช้ในเรื่องของ Battle Royale นั่นเองอ่าลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ลีเนตี้นะครับหรือว่ารีเนตินะครับเป็นปืนพกนะครับ skin เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับ Calling Card นะครับเป็นลาย fhj สิบแปด Helicopter นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของอวตารนะครับอ่าขยับได้ด้วยนะฮะเป็นในระดับ Legendary นะครับผมอย่างต่อมานะครับอันนี้เป็นโดรนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็มีกิโลนะครับปืนกิโลนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ scope ยังเป็นปกติอยู่นะครับผมเปลี่ยนแค่ลวดลายปืนอย่างสุดท้ายนะครับเป็นท่าเต้นนั่นเองนะครับผมอ่าท่าเต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลักษณะตัวปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีสายฟ้ารอบๆตลอดเวลาเลยนะครับเมื่อเราซูมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ fhj ในเวอร์ชันปกตินะครับแบบแตกต่างอย่างมากเลยนะ ครับผมต่อไปเป็นเรื่องเอฟเฟกต์สังหาร
Enemy contact.
อ่านะครับ ก็จะเป็นสายฟ้าสีเหลืองๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับทุกคนอ่าโอ้ยยิงไม่โดน นะครับ ใช้ยากนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้ปึ๊บ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย กระสุนเนี่ยมันจะมีอยู่สองลูกด้วยกันนะครับ เมื่อเราเก็บ perk เขียวเนี่ยหรือว่า perk นกเขียวเนี่ย เมื่อเราเก็บเนี่ยมันจะไม่สามารถเติมกระสุนให้เราได้นะครับ ทุกคนอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าใครที่จะเล่นปืนนี้เนี่ยแล้วก็เอานกเขียวมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเติมกระสุนได้นะครับผม แต่ถ้าใครเอาไปเล่นใน Battle Royale เนี่ยสามารถเติมกระสุนได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของกระสุนสีฟ้านะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการเก็บกันนั่นเอง ก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า fhj เนี่ย ผมจะไม่ได้ใช้ตลอดเวลานะครับ เพราะเนื่องจากว่าเนี่ย มันเออมันมีแค่สองลูกนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวในท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมแจกของแต่งปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ย บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ใช้ fhj เนี่ยอย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ไปแล้วหนึ่งนะ อ่าจะสังเกตได้ว่ากระสุนเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนะครับ แล้ว เวลาเก็บนกเขียวเนี่ย มันไม่เติมให้นะครับ ยิงไม่โดน ถ้าเรายิงไม่โดนนี่ก็คือ สองลูกก็คือศูนย์เปล่าไปเลยนะครับ ถ้าเรายิงไม่โดน มันไม่สามารถที่จะเติมต่อไปต่ออีกได้นะครับ พูดอะไรวะเนี่ย ชึบปึ้งเรียบร้อย ปึ๊บเรียบร้อยฮะ แนะนำให้หยิบกันระเบิดมาด้วยนะครับ perk แดง ไม่งั้นคุณอาจจะตุยได้ <laughs> นะครับ เพราะว่ามันโดนตัวเองได้ไง เออ โอเค ไปกันต่อครับ เฮ้ยอืมอืมเมื่อกี้ลวน เผลอกดนั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวปาแท็บไปตรงนี้ครับ จะเอ๋อืมระยะไกล ชึบชึบอืมดีดชิบหาย โอเคครับ ฟึบฟึบฟึบกระโดด เอาบ้องไหมเอาบ้องไปกิน เอาเอาไปกินไม่โดน เอาไปกินอีกลูกนึงเรียบร้อย บอกเลยว่าเต็มเต็ม เห็นไหมครับว่ามันเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้คือกระสุนผมหมดไปแล้วนะครับ ก็ผมพยายามเก็บให้ดูนะครับ ก็เก็บไม่ได้ นะครับ ปึ๊บ วิธีการ อุ๊ย เมื่อกี้อะไรอะ สงสัยเน็ตเขาไม่ดีนะครับ หรือว่าเน็ตผมวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ใครที่อยากเล่นเจ้าปืนนี้เนี่ย แบบอยากต่อเนื่องเนี่ย ผมแนะนำนะ อันนี้แนะนำจริงๆเลย ก็คือยิงสอง สองนัดปุ๊บฆ่าตัวตาย สองนัดปุ๊บฆ่าตัวตาย อันนี้มันจะได้เล่นอย่างต่อเนื่องนะครับผม ชึบ ชวบ จะเอ๋ ฟืบ เรียบร้อย แต่ถามว่าใน เอ็ม พี มีคนใช้ไหม ผมว่ามีแต่ส่วนน้อยเลย อันนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ส่วนน้อยมาก เพราะว่าอ่ะอย่างที่รู้กันนะครับว่าใน เอ็ม พี เนี่ย ในการที่เราเล่นใน เอ็ม พี กันเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถึงแม้เขาจะใช้นะครับ เขาอาจจะได้ใช้น้อยมาก นะครับ เขาคงไม่ได้เอาไปใช้ในเรื่องของการยิงคนหรอกนะครับ เขาก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของการยิงแบบพวก ยู เอ วี หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ พวก อะไรอะอะไรที่มันอยู่บนฟ้า วีทง วีโท อะไรพวกนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยเขาจะเอาไปยิงพวกนั้นมากกว่า นะครับเขาก็จะไม่ได้เอาไปยิงคนอะไรมากมาย นะครับ ยิงใน Search Destroy เนี่ยวางระเบิดเนี่ยนะฮะแทบไม่มีเลย นะครับ แต่ใน Hard Point หรือว่า Domination เนี่ยอาจจะยังเห็นอยู่ แต่ผมก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีน้อยเลยนะครับ ไม่ได้มีเยอะอะไรเลยนะฮะ มันจะเด่นในเรื่องของ Battle Royale มากกว่านะครับเจ้าปืนนี้ปึ๊บเรียบร้อยฮะ อืมย่อทำไม เองนี่มันสายย่อเนี่ย หลังเข้าครับ อืมไม่ทัน คือใน Battle Royale นะครับ ผมก็ต้องยอมรับเลยว่ามันโกงมากนะครับ คือมันสามารถที่จะล็อกฮอได้นะครับ คือบอกเลยว่าหนีไม่พ้น <laughs> บอกเลยว่าถ้าใครขับเฮลิคอปเตอร์ขับรถนะครับ มอไซค์อะไรพวกนี้ในเบอร์เอ่อใน Battle Royale เนี่ย บอกเลยนะครับว่ายากในการหนี นอกจากคุณจะต้องลงจากรถให้ไว นะครับ โอเคครับ ไปกันต่อนะฮะ ชึบ จ้าเอ๋วัยรุ่น ชึบโป้งชึกชึกเรียบร้อย โดนระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไร ผมนึกว่าผมนึกว่าผมยิงได้นะครับ เมื่อกี้โดนระเบิดนะฮะ แต่ว่าเราก็ยิงในเรื่องของป้อมปืนได้นะครับ เมื่อกี้ แหมตกใจหมดเลยนึกว่ายิงได้เมื่อกี้ ชึบฟืบเรียบร้อย ชึบ ไม่มองหลังไง จะเอ๋อืมเรียบร้อยจะเอ๋อืมเรียบร้อย อืมไม่ได้มองหลัง หันหลังให้อย่างนี้ก็สวยดีครับ นะฮะ <laughs> โอเค ได้อยู่นะ ยิงซะนานเลยเมื่อกี้ เผลอกดนั่ง เอ้ยผมเผลอกดนอน ยังไม่ค่อยชินปุ่มสักเท่าไหร่นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยผมอาจจะกลับไปเล่นใน iPad แล้วนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นประมาณปีหน้านะครับ ได้เล่นแน่นอน เพราะว่าผมต้องไปอัพ iPad นะ ช่องแคบ ช่องแคบ ช่องแคบมาละกึ๋ย นะ ต้องไปอัพ iPad นะครับ เพราะว่า iPad ของผมเนี่ย ความความจุเนี่ยมันไม่พอนะครับ ผมไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้ แต่ยังเล่นได้ปกตินะ iPad เนี่ย แต่ผมแค่ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ ผมเลยเลือกมาเล่นในโทรศัพท์แทน นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า เออ บางจังหวะเนี่ยผมอาจจะแก่ <laughs> อันนี้ก็ต้องขออภัย โอ้โห โกลาแอด ฟึบ ไม่เข้า ไม่เข้าหรือไม่โดน ไม่รู้ ชึบ เรียบร้อยฮะ ข้างบนแตก หลังเข้า ฟืบ เรียบร้อย ไม่มองไง โดนเข้าหลังไปหนึ่งดอก คือความคิดของผมนะ ปืนพวกปืนพวกบาซูก้าอะไรพวกนี้ พวกบ้องอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเติมนกเขียวได้ นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เข้าใจอยู่นะครับ ถ้าเติมได้มันก็คงจะ เวอร์เกิน ทำไมมันยิงไม่ได้วะเนี่ย อืม โอเคครับ ตอนนี้สูสีเป็นอย่างมากนะครับ ทึบเรียบร้อย อีกนัดหนึ่งปึ้งเรียบร้อย เต็มเต็มโกลแอดเขายังอยู่นะครับทุกคน ขออนุญาตเปิดนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ ทึบ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมค่อยไปฆ่าตัวตายที่หลังนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ฆ่าตัวตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ไปกันต่อนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าปืนเจ้าบ้องอันนี้เนี่ย ใช้ได้ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่ามันมีสองนัดเท่านั้นเอง ถ้ายิงพลาดก็คือ เติมกระสุนไม่ได้นะครับ มันมีแค่สองเท่านั้น ดูเหมือนว่า <laughs> เขาจะ ยิงอยู่ข้างบนนะฮะ เราไม่กล้าออกนะครับ ปึ๊บ หน้าประตูเต็มเรียบร้อย เก็บสี่แบบชิวๆ อืม จบเกม ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูของแต่ง เอ็ม เอส เอ็ม ซี แล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยแต่งอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยฮะ ของแต่ง เอ็ม เอส เอ็ม ซี ก็มีประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ ปากกระบอกปืนนะครับ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวโมโนนะครับ ลำกล้องปืนจะใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับ สโต๊กนะครับ ผมจะไม่ติดพันท้ายนะครับ หรือว่า No Stock นั่นเอง เลเซอร์ผมจะใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับ และแมกกาซีนจะใช้เป็น สี่สิบ Round เอช เอ็กซ์ Mag นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแต่งตามนี้ได้เลยนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ fhj หนึ่งแปด นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายเนี่ยมึงก็พูดอย่างนี้ไปเออมึงก็พูดเนี่ยตามนี้เลยตามที่กูพูดเลย
ให้กู ให้กูพูดเลยใช่ไหม
เออเออพูดเลย
ก็เข้าประมาณนี้นะครับสำหรับ fhj หนึ่งแปด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยเป๊ะ